ละครยังถ่ายไม่จบพี่ฉอดสายทิพย์ตอบแล้วเปลี่ยนตัวละครหรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากจากกรณีที่นักแสดงสาวชื่อดังพิงกี้สาวิกาถูกนำตัวเข้าเรือนจำในคดี Forex สาม ดี ซึ่งตอนนี้สาวพิงกี้ก็มีงานในวงการบันเทิงค้างอยู่อย่างละครซีรีส์ที่รับไว้มีประมาณสี่ เรื่อง ล่าสุดพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาผู้จัดละครเรื่องดงดอกไม้ที่พิงกี้รับบทเป็นเกลียวเกตได้เปิดใจถึงประเด็นนี้โดยทางข่าวสดออนไลน์ได้เผยข้อมูลว่าละครเรื่องนี้มีโปรแกรมที่จะต้อง on air ในเดือนสองเดือนนี้ทำงานกันไปได้แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังอยู่ในช่วงปลายๆของการถ่ายทำซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอดูสถานการณ์ที่แน่ชัดว่าจะต้องยังไงต่อไปถามว่ามีการวางแผนจะเปลี่ยนตัวละครหรือไม่นั้นต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะละครถ่ายทำจะจบอยู่แล้วถ้าเปลี่ยนตัวเท่ากับว่าเราต้องเริ่มถ่ายทำกันใหม่หมดตั้งแต่ต้น นั่นเป็นไปไม่ได้เลยถ้าสุดท้ายแล้วน้องไม่สามารถออกมาทำงานได้จริงๆก็ต้องมีการแก้ไขในเรื่องของการปรับบทในตอนจบหรือว่าใช้เทคนิคของการถ่ายทำต่างๆช่วยเพื่อที่จะทำให้มันไม่เสียอรรถรสมากจนเกินไปเราคงต้องพยายามแก้ปัญหา เพราะมันก็ถือเป็นเรื่องสุดวิสัยต้องแก้ปัญหาให้มันดีที่สุดโดยที่กระทบกระเทือนอรรถรสของคนดูให้น้อยที่สุดซึ่งถ้าคนดูไม่ได้รู้ว่าบทจริงๆแล้วเป็นอย่างไรถ้าเขาดูก็สนุกไปกับละครไปเรื่อยๆก็จะคงไม่ถึงกับรู้สึกว่าเสียหายอะไรถามว่าเท่าที่ร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ทุกคนเห็นว่าน้องเป็นคนมีความสามารถในเรื่องการแสดงอยู่แล้วพี่เคยร่วมงานกับน้องตั้งแต่ตอนศึกสองแสบที่เป็นพิงกี้กับธัญญาตอนนั้นที่ไปถ่ายที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มี Club Friday The Series และก็มาเรื่องดงดอกไม้นี้ก็จะพยายามแก้ปัญหาให้ดีที่สุดค่ะ